ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ 4 ราศีรวยสนั่นปี 66 นั่งนับเงินล้านตั้งแต่ต้นปี ชะตาพลิกผัน ครอบครัวมีความสุขสบาย อันดับ 1 ชาวราศีกุม ราศีกุม เงินทองไหลมาเทมา ทั้งจากงานที่ทำ ลาภโดยเสน่หาจากคนรัก คู่ครอง หรือผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู แต่ควรระมัดระวังการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย ก็อาจจะให้เงินที่ได้มานั้นหายหมดเกลี้ยง และหากถูกใจใครสักคน ก็ควรร่วมลงทุนเล่นหุ้น ชวนหลีกเลี่ยงในการทำธุรกิจ เพราะมีโอกาสที่จะทำแล้วรุ่ง ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก หยิบจับทำมาค้าขายอะไร ก็จะเป็นเงินเป็นทอง ช่วงนี้ดวงการเงินดี การงานเด่น ชีวิตมีแต่ความเฮง อันดับ 2 ท่านที่เกิดในราศีเมษ ราศีเมษผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขายของสวยงาม หรืออาหารจะมีโอกาสปังสุดๆ ธุรกิจเจริญก้าวหน้าไปได้ไกล โดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก เงินดีมากขึ้น ครอบครัวจะสุขสบาย มีกินมีใช้ การงานราบรื่น ไร้อุปสรรคปัญหา ชีวิตที่เคยติดขัด หลังจากนี้สามารถแก้ไขได้แล้ว จะมีแต่รายรับเข้ามารัวๆ ความรวย ความสำเร็จจะปรากฏเด่นชัดขึ้น อันดับ 3 ชาวราศีมีน ราศีมีน ทุ่มเทให้เต็มที่ ถึงจะทำงานที่ทำได้อย่างสำเร็จและลุล่วงไปได้ด้วยดี ดวงการเงินของคุณก็โดดเด่นไม่แพ้กัน เงินทองจะไหลมาเทมา หากเป็นมนุษย์เงินเดือน ก็จะได้โยกย้าย ได้งานใหม่ จะประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ชีวิตแฮปปี้ ร่ำรวยเงินทอง หยิบจับอะไรก็เกิดผลสำเร็จ ความมั่งมี ความผาสุกจะปรากฏเด่นชัดมาก อันดับ 4 ชาวราศีตุล ราศีตุล ช่วงนี้หากเข้าสังคมสังสรรค์หรือพบปะผู้คนจะสามารถต่อยอดธุรกิจของคุณให้ปังสุดๆ ชีวิตที่เคยมีปัญหา หลังจากนี้จะได้รับการคลี่คลาย ผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือ ทำให้ประสบความสำเร็จทางด้านการงานมากยิ่งขึ้น เงินทองจะไหลมาเทมา มีลาภโดยเสน่หา ค้าขายอะไรก็ร่ำรวย หากใครที่จะหยิบจับทำมาค้าขาย หรือเสี่ยงหุ้นเสี่ยงดวง ช่วงนี้มีโอกาสเสี่ยงโชค แล้วถูกรางวัลใหญ่ อาจจะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ โดยที่ท่านไม่ทันตั้งตัว ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับผลบุญที่คุณได้หมั่นเพียรภาวนาเอาไว้ด้วย อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ